พี่ใบ
หลีให้คุณแม่ คุณแม่นั่งเนี่ย
นั่งเลยพี่ชาวอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่คุณแม่มานั่งเนี่ยค่ะ
สี่คน พระเอกทุกงานเลยนะ พรุ่งนี้ไปถ่ายสติ๊กเกอร์หน้า
โอเค
อยู่ดิจิตอลเกตเวย์บ่ายโมงนะ
ให้ให้น้องให้น้องอีกจัดรายการเสร็จเขาลงมาเที่ยงครึ่ง
เราเน้นว่า
กว่านิดนิดนึง
บ่ายโมงนิดๆ
ได้
ไปถ่ายสติ๊กเกอร์กัน
ได้น้องไดอย่าสวยมาก
มันจะมีอันนึงอ่ะ ตาแบ๊วหกสิบเปอร์เซ็นต์ปากบิ๊กอัน
โอ้ นั่งตรงนี้เหรอ
ได้ จัดการ
มองไม่เห็นเลยเด
อะไรอีกล่ะแหมเดี๋ยวนี้แก้ยังแก้ผิดนะนะครับผมเอาล่ะมาถึงแขกรับเชิญวันนี้ดีกว่าได้ข่าวว่าเพิ่งจะ
มาเต็ม
โอ้โหโดยเฉพาะแฟนคลับนี่เยอะมาก
แฟนคลับนี่มาเต็ม
เดี๋ยวกล้องแพนไปหาแฟนคลับนะฮะมันจะมีป้ายถ้าเห็นป้ายพี่เชาไม่ต้องตกใจ
แป๊บนึงนะคะแต่มีข้อแม้ว่าห้ามเอาป้ายไฟปิดหน้า
มีเหรอป้ายพี่
อ่า นะครับ
ขออนุญาตค่ะ
นี่ดูครับวันนี้เยอะแยะมากมายเลย
คือว่า ถ้าถ้าจะมาเนี่ย
น้องไดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ถ้าจะมาแล้วปิดหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ต้องมาก็ได้
ถูก
เอ
เพราะ
ได
อ
ฉะนั้นมาถึงปุ๊บเราก็เปิดเปิดกว้างเลย
น้องไดแบบนี้ได้ไหมคะแบบนี้ได้ไหมคะ
เนี่ย
คือบางทีเอาป้ายถือแค่ครึ่งเนี่ยมันดูดีไง
มัน จริงจริง
คือมันดูให้รู้สึกว่าเฮ้ยไข่หวา
เอาเหรอ
อะไรแบบนี้อะไรไหนดูดี
เดี๋ยวเราลองมั่งอุ้ยสวย
ใช่ใช่เออถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าที่บ้านค่อนข้างมีปัญหาละ
เฉยๆไม่ดูดี
เออ ถูกต้องอ่ะมามานี่เลยโอ้วันนี้ป้ายแฟนคลับเยอะมากมีทั้งบอสนิวน้องปอนะครับน้องนิวแล้วก็น้องบอสน้องเกรฟก็มีด้วยอ่ะแน่นอนครับถ้าพูดชื่อแบบนี้แล้วคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านน่าจะทราบกันดีแล้วล่ะว่าวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของ knock out ของเราเป็นใคร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพร้อมแล้วแนะนำฝั่งของน้องไหนก่อนเลย
ได้เลยค่ะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนสดใสมากวัยวัยเรา
ถูก
สดใสวัยเรามากนะคะแฟนคลับคะเราขึ้นมาแล้วขอเสียงทุกคนนิดนึงแล้วกันนะคะขอเสียงให้กับบอสนิวค่ะ
ใช่ครับผม แฟนคลับ แฟนคลับซื้อบัตรยังครับ
ยัง
จองแล้วจองแล้ว
ยัง
หลายเสียงหลายเสียงบางคนซื้อแล้วส่วนใหญ่แต่คนที่ตังค่อนข้างน้อยจะบอกว่ายังครับ
ยัง
นะครับ
เออ
ได้หรือเปล่า
ดังดังดัง
อ่า
ครับนะครับผมด้วย
เอ้า
อยากได้รู้ไหมว่าเรื่องไหนอะไรก็ตามที่คุณคิดฝันเหนื่อยไม่สำคัญจะทำให้มันเป็นจริง
อ่า โอเค
พี่ชาว
อะไรนะครับ พี่เหรอ อารมากาดูอยากจะรู้ว่าเธออยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมหาส้มตั้งนานตอนแรกนึกว่าแม่เอาไปล้าง
อ๋อเปล่าค่ะมัวแต่ฟังน้องบอสร้องเพลงอยู่อะค่ะ
แหมเข้าถูกหลักถูกช่องเลย
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
อ่ะ ส้ม
ค่ะ
เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับใกล้ชิดมิตรหรือแฟน
มิดค่ะ
เป็นมิตรเหรอ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะหวั่นไหวไม่หวั่นไหวเลยเหรอ
เป็นแฟนเนี่ยพอเลิกกันไปแล้วจะเข้าหน้าไม่ติดแต่อย่างมิตรเนี่ยถึงงอนกันแบบน้องบอลน้องนิวก็ยังเข้าหน้าติด
นั่นคือเหตุผลของคุณส้มใช่ไหมที่บอกว่ายังไงมันก็ต้องเป็นเพื่อนแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติมีผู้ชายหล่อมากเป็นเทพบุตรทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ย สาวๆเนี่ยเขาลุมทึ้งกันหมดแต่เขาเดินมาชอบส้มอยู่คนเดียว ส้มจะปฏิเสธไหม
ปฏิเสธค่ะเราต้องศึกษานิสัยกันก่อนถูกไหม
สวยมาก รักมากเลยอ่ะ ได้มงกุฎได้สายสะพาย ได้สายสะพายเลยปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ดับหนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทน
เขาบอกว่าไม่เอาขอไปใช้เงินสดแทนได้ไหม
ไปหมดแล้วจริงนะครับคิดว่าขอเป็นเพื่อนดีกว่า
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้
ชอบชอบแบบไหนสเปคแบบไหน
เป็นเหรอคะ
ค่ะ
แบบน้องบอสนะคะ
ว่าแล้ว
แบบน้องบอสเลยคือวันนี้โทรมาคือเชียร์น้องบอสเต็มที่ว่างั้น
กับน้องบอสค่ะ
อ๋อแล้ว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 ได้โหวตให้น้องบอสเยอะไหมครับ
โอ้โหเยอะเหมือนกันค่ะ
เหรอครับผมถ้าสมมติว่าอยากจะถามน้องบอสได้หนึ่งคำถามในชีวิตจะถามบอสว่า
ไม่ถามได้ไหมคะขอฝากแล้วกันนะคะ
เอาได้ค่ะเชิญค่ะ
ได้ครับ
ช่วงนี้งานเยอะนะคะน้องบอสรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับผม
เป็นห่วงค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ส้ม ส้ม
ค่ะ
บ้านส้มอยู่ไหนอะ บ้านส้มอยู่ไหน
สุพรรณค่ะ
แฟนคลับที่นี่เนี่ยจะตามไปบ้านส้ม อะไรนะ
ทำไร
ค่ะ
ก็ไปเขาเรียกว่าไปจุ๊บแจงไงนี่เขามาตั้งเยอะเขาไม่เคยที่ฝากอะไรออกสื่อเลยเขาน้อยใจเดี๋ยวให้ฝากตอนท้าย
ฝากไหมฝากไหมฝากไหม
น้องบอสค่ะ
นะครับแสดงว่าชอบน้องบอสมาก
ชอบมากค่ะ
วันนี้เลือกฝั่งไหนครับ
เลือกฝั่งน้องบอสค่ะฝั่งมิตรค่ะ
ฝั่งน้องบอสกับ
ครับเรื่องนี้ดีกว่า
น้องบอสกับน้องไดแล้วก็น้องน้องนิวด้วยใช่ไหมฮะ
น้องนิวด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
รักกันให้ตาย รักกันเข้าไป
เราช่วยโทรมา
เย้ขอคะแนนหน่อยน้องปอขอคะแนนหน่อย
นี่ไงขอเลยแย่
กล้องไหนกล้องไหนกล้องนี้นะอ่ะ
โทรครับโทรจิกเข้ามาครับโทรจิก
โทรมาค่ะ
อ่ะ
นั่งพี่น้องเลยโทรมา
ครับผม
ศูนย์สองหกหนึ่งห้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับฝั่งของน้องนิวกับน้องน้องบอสนำอยู่ตอนนี้สองศูนย์
ทำไปแล้วครับคะแนนถ้าไม่มีจะหยิบมือถือขึ้นมาโทรเองแล้ว
นี่ไงแฟนคลับตรงนี้ไง
เนี่ย
ตรงนี้เลยโทรเลยนะครับอ่ะ
โทรจริงเหรอ
แป๊บนึงหรือ
เขาเขาล็อกไว้แล้ว
หรือถ้าไม่โทรเนี่ย เดินเข้าไปข้างในก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราให้พูดออกใหม่
นะครับอ่ะลองโทรดูแล้วกันถ้าติดก็จะได้เนี่ยเชียร์กันตรงนี้เลยนะครับเบรกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อนะครับผมกับรายการ knock out เดี๋ยวมาจ้า น้อง
ครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆทั้งสามคนพูดมาก็ตอนนี้เราก็แบบยังเด็กอยู่แล้วก็แบบเหมือนกับว่ามีโอกาสได้มาทำงานเราก็อยากจะแบบ ให้ตั้งใจทำงานไปก่อนหรือว่าอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่นว่าเราก็อายุยังน้อยอยู่แล้วแบบเหมือนกับว่าได้มีโอกาสเข้ามาอย่างนี้ก็อยากจะโฟกัสเรื่องงานมากกว่า
เยี่ยมไปเลยครับแม่ ต้องตอบนี้ฮะแฟนคลับคุณพ่อแม่ได้ชื่นใจกัน
กล้อง
เดี๋ยววุ่นวาย
ไม่เป็นไรหรอก
จริง
ฮะ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
ไม่เป็นไรนี่แหละเขาจะได้ขายของได้
อ่ะได้ได้ได้ไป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 
ฮะ
ไปได้นะกล้องนี้กล้องนี้
อ่ะไปหน้ากล้องไปหน้ากล้อง
พี่พี่พี่สุดหล่อจ๊ะรบกวนกล้องนี้ค่ะ
กล้องไหน กล้องนี้นะ
ชิดเปลี่ยนมากล้องนี้นิดนึงขอบคุณมากค่ะไฟแดงของกล้องนี้ด้วยนะคะ
อ่ะ สวิตช์มาตึ้งมาแล้ว
สวิตช์มาเลยขอบคุณมากค่ะมาเลยค่ะ
อ่า
True Fantasia ร่วมกับ
ฝั่งนี้อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาฝั่งนี้ก่อนฝั่ง
ฝั่งนี้
เอาไป
นี้ก่อน
เอาฝั่งนี้ก่อน
ก่อน
เขาซ้อมมาฝั่งนั้น
เอาเร็ว
เออ
ได้ได้ได้ครับได้
ฮะไม่ใช่เอาพร้อมกันเลยดีกว่าเดี๋ยว
เออเอ้า
พร้อมกันไป
ก็
เฮ้ยพร้อมกันมันก็ไม่รู้เรื่อง
มั่วไหม
เออมั่ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขาย
นี่ฝั่งฝั่งฝั่ง
เดี๋ยวพี่โทรจองเลยแล้วกัน
ไม่ออก
อะไรกันเนี่ย ฮัลโหลไทยทิเก็ตเหรอ
อ่ะอ่ะบอสเริ่มกล้องรวมก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ กล้องไหน
กล้องรวมเลยก็ได้
กล้องรวมค่ะ
True Fantasia ร่วมกับโต๊ะกลม
เออ
ภูมิใจเสนอ กรุง
กรุงศรี
เลือก
กรุงศรี เอ เอฟ Comedy Show
เอ เอฟ Comedy Show
มา
Must Go On อ่า
Must Go On
กรุงศรี Comedy Show มาก่อน
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งอย่างนี้เนี่ยสถานที่ที่เราจัดคือ
ทันเดอร์โดม
ธันเดอร์โดมค่ะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่
วันที่
วันที่สิบเก้ามีนาคมนี้ค่ะ
สิบเก้ามีนาคมครับ
บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
มาอันนี้ไปไปติดตามในเว็บดีกว่า
เวอร์เว็บ
นี่
วี
มีมีสองรอบค่ะ
มี
เดี๋ยวคอนเสิร์ตคืออ่าโอเค
เดี๋ยวทีละคน
เอาไปโอเคคอนเสิร์ตค่ะมีสองรอบก็คือ
อ่ะ
รอบแรกเนี่ยบ่ายโมงครึ่งและรอบที่สองหนึ่งทุ่มค่ะ แล้วก็ เอ่อบัตรเนี่ยจะขายในวันที่เจ็ดค่ะ แล้วก็พร้อมแถลงข่าวด้วยค่ะ
ใช
กุมภาพันธ์นะครับอ่า
่
จริง ๆ แล้วคนเดียวก็อยู่เนาะ
จริง
เออ
แต่เขาซ้อมมาไง
นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วยังไงขอให้ทุกคนเนี่ยนะฮะสนุกกับงานแล้วก็ใช้ชีวิตในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกกับรายการ knock out ของเราน้องๆทั้งสี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านนะครับผมสามทุ่มเวลาดีแบบนี้ทางช่อง True Insight กับรายการ Knock Out วันนี้ไปก่อนสวัสดีครั
เย้สวัสดีค่ะ
บ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
เจ็ดบนฟ้า
จะไปว่าเอามาใจ
ใจ
ฟันใจฟัน
วัน
เขาไม่ได้อยู่ เอ เอฟ ไง เขาอยู่บ้านอะคาเดโม บ้านเขาสกปรกสกปรก
เฮ้ยยังมีอยู่อ่ะ
เด็กกล้องหน่อยแล้ว
กล้องไหน
นี่ไงดูกลางตัดมาเจอก็ใส่เลย
นู่นนู่นนู่น
ต้องใส่
ป้อมป้อม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถูกไหม
ใช่ใช่
เขาดูเข้ามาลูก ขยับมันไม่ค่อยชินไม่ค่อยชิน
ยืนไหมยืนไหม
ยืนดีกว่าป่ะ
กล้องเขาไม่ได้ถ่ายแล้วนี่ กล้องเขาปิดเลย
ใจส่งมาพี่นะ เอานี่ก็ไปถ่ายกัน โรจิต
ใครคะใคร
ใครใคร
ใคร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 
ใคร
ไหน หน้าไหน ที่ เรียบร้อยเอาเสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับ